อันนี้นะคะก็โหมีทุก option ทุกคนแพงมาก ไม่อยากจะโม้แต่ว่าโมเดลเนี้ย10 ล้านเกือบ10 ล้านอะ ไปจ้างมาเอ้ยเปิดกระโปรงโชว์กางเกงในได้ด้วยแบบเนี่ยเดี๋ยวให้ดูกางเกงในลายโคฮาคุ คือเมื่อวานใช่ปะเล่นเล่นโอใช่ปะ วันนี้โคฮาคุพูดไทยได้แล้วนะทุกคน มามา <laughs> Not get Not get มาครบไหมโคฮาคุนะคะวันนี้โคฮาคุพูดภาษาไทยได้ โคฮาคุเวอร์ชันไทย ไม่ได้แมวอ่ะ ไม่ได้แมว ดีจังดีจังน่ารัก ดีจังน่ารัก โคฮาคุโคฮาคุโง่โคฮาคุโง่ โคฮาคุไม่น่ารัก วันนี้ต้องครบไปโคฮาคุให้หมดทุกอย่างปะเนี่ย อย่างแรกเลยนะต้อง เล่นเดทใช่ปะแล้วก็ต้องฝึกหัวเราะแบบ หัวเราะไงวะ หัวเราะไม่เหมือนอะ เสียงไม่แหลมเอารู้แล้วทำไมเสียงน้อง ทุกคนทุกคนเสียงแหลมยังเสียงแหลมยัง ไม่ได้แมวอะ ตอนนึงหายใจไม่ออก เหมือนเป็นไซนัสเลย ไม่ใช่แมวค่ะไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมวเป็นจิ้งจก เข้าใจไหมเป็นจิ้งจก มันชอบหัวเราะแบบ มันทำยากว่ะมันเลียนแบบยากจังวะตัวคอครูอะ Miko Miko Miko
เอาตังไหมไอ้แมว
เอา เอา เอาเอาเอา แมวชอบพูดไม่นาว่ะไม่นะ ไม่นะแล้วก็จะมีเสียง <laughs> แบบอันนี้ไม่ได้เสียงร้องไห้แต่เสียงไอนะทุกคน ไม่นะ ไม่แป๊บนึงโทนไหนวะไม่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  เสียงมันแหลมว่ะ ไม่นะ ไม่นะ ทุเรศมากเมื่อกี้ กลับไปโดนคอคุดหน้าตายแน่เลย
We are fuck you. We are fuck you. Do do da do da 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 do do da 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 da.